สวัสดีค่ะ ดิฉันสัสิพรเลิศรัตนพันธ์ค่ะ นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ดิฉันได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ พร้อมด้วยคณะทีมงานที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ท่านแรกนะคะ ท่านดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอดค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านณัฐนัยชินสรนันท์นะคะ ท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีนครแม่สอดค่ะ ท่านกนวัฒน์เพชรก้อนนะคะ หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านวิสุทธิพัฒน์สุนทรวินิตค่ะ ท่านประธานชุมชนอิสลามค่ะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติทั้งสี่ท่านนะคะ มาพูดคุยกับชาวนครแม่สอดค่ะ ถึงแนวทางในเรื่องของการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 ค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอดคะ ไม่ทราบว่าณขณะนี้ค่ะ ท่านมองสถานการณ์และก็แนวทางในเรื่องของการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 ในพื้นที่ของนครแม่สอดของเราอย่างไรคะท่านคะ
เรียนพี่น้อง ชาวอำเภอแม่สอดนะครับชาวจังหวัดตากแล้วก็พี่น้องใน ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งเมียนมา จาก การที่ มีผลกระทบในการ เกิดโรคระบาดโควิด ทั้งฝั่งไทยฝั่งเมียนมาก็ ทั้งสองประเทศได้มีมาตรการเตรียมการป้องกัน ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ เอ่อเรียนว่านะครับ ในวันพรุ่งนี้จะมีภารกิจสำคัญ หลายเรื่อง ซึ่งวันนี้ผมได้เชิญนะครับหมอหนึ่งซึ่งดูแล เกี่ยวกับ มาตรการการป้องกันโควิด ในห่วง เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมา พร้อมกับท่านประธานชุมชนซึ่ง ชุมชนอิสลามซึ่งก็จะมีส่วนเกี่ยวพัน ในเรื่องวันพรุ่งนี้ที่มีมาตรการโดยเฉพาะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากเองนะครับก็ได้มีหนังสือ ประสานงานแจ้งมายังเทศบาลให้ ให้เทศบาลเตรียมความพร้อมในหลายเรื่อง เพื่อที่ จะมีการเตรียมการอย่างไร นะครับในเบื้องต้นก็อยากจะให้ ทางหมอหนึ่งได้ได้ชี้แจงหลังจากนั้นก็จะให้ท่านประธานชุมชน ในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่คือท่านประธานชุมชนอิสลามครับ ก็ จะขออนุญาตให้ทางหมอหนึ่งได้ได้ชี้แจงพี่น้องประชาชนครับ
ครับในส่วนของเทศบาลนครแม่สอดของเรานะครับได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคนครแม่สอดสปก.เทศบาลนครแม่สอดโดยท่านนายกเทิดเกียรติชินสรนันท์เป็นประธานศูนย์ในการดำเนินการควบคุมและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า การดำเนินงานตามกิจกรรมของทางเทศบาลนครแม่สอดของเราได้เริ่มเริ่มดำเนินการตั้งแต่เริ่มการระบาดตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมมีการติดตามข่าวโดยศูนย์คณะกรรมการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องในการที่ออกตรวจตามมาตรการของประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันถึงฉบับที่ยี่สิบเก้า โดยท่านนายกเทิดเกียรติชินสรนันท์ประธานศูนย์สปก.เทศบาลนครแม่สอดให้ความสำคัญและก็ออกกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องในการตรวจเฝ้าระวังเพราะว่าพื้นที่ของอำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่ที่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมาจะสังเกตได้ว่าจะมีการลักลอบ ข้ามแดนโดยผิดกฎหมายตามท่าข้ามทางธรรมชาติซึ่งทำให้เกิดภาวะเสี่ยงซึ่งในปัจจุบันนี้การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศพม่ามีการระบาดอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง ซึ่งประเทศไทยของเรา อำเภอแม่สอดของเรามีการควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะสังเกตได้ว่าปลอดโรคมาหนึ่งร้อยห้าสิบวันแล้วซึ่งทำให้ ภาวะปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ประเทศเมียนมา จะลักลอบเพื่อมาพักอาศัย เพื่อ หลีกเลี่ยงโรคระบาดของที่ระบาดในพื้นที่ของประเทศพม่าจึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของประชากรใน อำเภอแม่สอดค่อนข้างเยอะแล้วก็มีจะสังเกตได้ว่าจะมีข่าวมีการลักลอบข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายและก็ ทางเทศบาลของเรานะครับก็มีร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในการออกตรวจนะครับอย่างเช่นประธานชุมชนอสมเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการที่จะควบคุมเราจะมีการควบคุมและกำกับอย่างเช่นนะครับมีการเคลื่อนไหวของประชากรที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่ามาจากต่างประเทศเราจะมีการติดตามโดย ประธานชุมชนจะแจ้งข่าวและก็ทีมงานอสมจะออกตรวจและก็มีการเฝ้าระวังสิบสี่วันครบตามเกณฑ์ ในการดำเนินงานของเทศบาลนครแม่สอด มีความเข้มข้นและก็มีการติดตามงานรายงานอย่างต่อเนื่องโดย เรี่ยวแรงของประธานชุมชนและอสมมีการติดตามอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะครับและก็มาตรการในการป้องกันควบคุมโรคทางตลาด เราก็จะมีการจุดคัดกรองมีตั้งแอลกอฮอล์เจลถึงมีมาตรการในการผ่อนปลน ในการเข้าตลาดเราก็จะมีจุดแอลกอฮอล์เจลแล้วก็มีการสวมหน้ากากอย่างต่อเนื่องส่วนห้างสรรพสินค้าเราก็จะมีการเช็ค ไทยไทยชนะในการที่สแกน คิว อาร์ Code เป็นการจุดเราก็จะมีการรายงานเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องโดยศูนย์คณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อนครแม่สอดสปกเทศบาลนครแม่สอดอย่างต่อเนื่อง กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ รับพระราชทานรถตรวจโรคเชื้อชีวนิรภัยพร้อมระบบสารสนเทศซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีนะครับของอำเภอแม่สอดของเราว่าพื้นที่ของอำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่ติดต่อชายแดน เพื่อเกิดความสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการป้องกันและควบคุมโรคได้อย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ซึ่งทางจังหวัดตากของเรา เป็นเป้าหมายในการดำเนินกิจกรรมและได้รับการประสานจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคติดต่อเขตเมือง ได้รับรถพระราชทานตรวจเชื้อนิรภัย เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยรับพระราชทานจำนวน ห้า คัน การดำเนินกิจกรรมของอำเภอแม่สอดของเราจะมีการดำเนินการในวันที่ แปด กันยาที่จะถึงนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งทาง เทศบาลนครแม่สอดของเราก็มีการเตรียมการในพื้นที่ของโรงเรียนอิสลามโดยได้รับความร่วมมือของประธานชุมชนอิสลามและก็คณะครูคณะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครแม่สอด ของเทศบาลนครแม่สอดของเราก็จะมี ส่วนรับผิดชอบในการที่ดำเนินการนะครับ เช่นในการจัดสถานที่เต็นท์โต๊ะต่างๆในการเตรียมสถานที่ในการที่จะมีรถพระราชทานในวันพรุ่งนี้ นะครับแล้วก็มีการจัดเตรียมจำนวนประชากรกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพัน คนที่จะมารับการตรวจในวันพรุ่งนี้ ทางเทศบาลของเราก็มีการจัดเตรียมเวทีตกแต่งสถานที่และมีการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มเพื่อรองรับกับเจ้าหน้าที่ที่จะมาทำการตรวจหาเชื้อ และก็มีน้ำดื่มในการต้อนรับเจ้าหน้าที่ได้ทั้งนี้นะครับได้รับการประสานงานจากทาง สาธารณสุขจังหวัดนะครับโดยให้ทางเทศบาลเราเป็นผู้รับผิดชอบ และก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนนะครับโดยประธานชุมชนและก็โรงเรียนอิสลามนะครับ
ค่ะก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนะคะสำหรับประชาชนชาวนครแม่สอดค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งทรงพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีว นิรภัยนะคะพร้อมด้วยระบบสารสนเทศนะคะในการที่ใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะซึ่งแน่นอนว่าเราทำงานร่วมกับทางพื้นที่ในชุมชนนะคะวันนี้เราก็มีตัวแทนของทางชุมชนอิสลามค่ะอยากจะทราบว่าในฐานะในเชิงพื้นที่ค่ะได้ดำเนินงานร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดอย่างไรบ้างคะ
ครับในฐานะ ชุมชนอิสลามนะครับผมเป็นคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค นครแม่สอดนะครับ ครับ เนื่องใน จังหวัดที่มีรอยต่อชายแดน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากนะครับได้ขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่ และวัสดุอุปกรณ์ในการจัดเวทีสถานที่หน้าโรงเรียนสลามนะครับ ครับผมตอนแรกก็ได้รวบรวม ประชากรที่เป็นพม่านะครับในชุมชน ร่วมกับอสมอสตนะครับ แล้วก็เราก็จะมี กิจกรรมในวันที่แปดนี้นะครับเราได้จัดสถานที่ เต็นท์โต๊ะเก้าอี้สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่จะรับบริการ นะครับทางเทศบาลนครแม่สอดก็ได้จัด เตรียมแต่งเวทีนะครับ พร้อมโต๊ะหมู่บูชาและพระบรมฉายาลักษณ์ และเราก็ได้จัดเตรียมคนนะครับประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ ในจากประชากรในชุมชนและคนพม่าและคนไทยนะครับ ที่อยู่ในตลาด ที่อยู่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ครับเราร่วมกับอสม ได้อยู่ประจำจุดต่างๆจุดคัดกรองและซักประวัติผู้เข้าตรวจนะครับเราได้จัดเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ครับขอขอบคุณมากครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นการเตรียมการนะคะของทางเทศบาลนครแม่สอดค่ะร่วมกับสมาชิกในชุมชนนะคะที่จะรองรับในเรื่องของการตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เบื้องต้นนะคะในพื้นที่ค่ะ ท่านเลขานุการคะว่าท่านอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนชาวนครแม่สอดถึงการดูแลตัวเองหรือว่าการป้องกันและก็การควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ
ครับ ก็ คงต้องต้อง ต้องต้องเรียนว่าก็ที่เขาพูดกันนะครับว่าการจะตกนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เองในเขตเทศบาลนครแม่สอดเราเองก็เป็นพื้นที่เสี่ยงเป็นพื้นที่ในสิบเอ็ดจังหวัดเสี่ยงที่มีพื้นที่รอยต่อกับประเทศเมียนมานะครับก็อย่างที่หลายท่านได้เรียนไปว่าณปัจจุบันเองสถานการณ์ในประเทศเมียนมาเองก็ค่อนข้างจะมีการระบาดที่รุนแรงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ในการดูแลตัวเองก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับการล้างมือการกินร้อน ช้อนกลางหรือว่าการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะครับก็ฝากเรื่องนี้ว่าอย่ากาดอย่าเพิ่งตกนะครับแล้วก็ถ้ามี เคสเสี่ยงนะครับมี ผู้ต้องสงสัยหรือว่าใครก็ตามที่เรามองว่าน่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็สามารถประสานมาผ่านทางเทศบาลได้เหมือนกันนะครับเราก็จะมีเจ้าที่แล้วก็เราก็จะประสานตอบยังโรงพยาบาลเพื่อเข้าไปดำเนินการขั้นตอนที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นทิศทางและแนวทางการขับเคลื่อนงานป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของเทศบาลนครแม่สอดค่ะพร้อมด้วยความห่วงใยจากคณะผู้บริหารของเทศบาลนครแม่สอดมายังชาวนครแม่สอดค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านคณะผู้บริหารทุกท่านค่ะโดยท่านดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารทุกท่านขอบพระคุณค่ะ